มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเสียหายทั้งหลังจำนวน2รายในพื้นที่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ครับจังหวัดศรีสะเกษได้เกิดเหตุผู้ประสบอัคคีภัยบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังจำนวน2รายในพื้นที่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยทั้งสองรายโดยรายแรกได้เกิดอัคคีภัยที่บ้านไม่มีเลขที่บ้านสเต็งหมู่ที่1ตำบลคูบอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษโดยเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาเกิดเหตุอัคคีภัยทำให้บริเวณบ้านไม่มีเลขที่ซึ่งเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งหลังทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด โดยมีนางทองอินสุวรรณวงศ์อายุ 47 ปีเป็นเจ้าของบ้านปัจจุบันประกอบอาชีพทำนารายได้ครอบครัว 5,000 บาทต่อเดือนมูลค่าความเสียหายประมาณ 30,000 บาทราษฎรที่อยู่อาศัยได้รับความเดือดร้อน 5 คน ส่วนรายที่ 2 ครับเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2567 เวลา 15:10 น.ได้เกิดเหตุอัคคีภัยบริเวณบ้านเลขที่ 66 บ้านน้ำเกลี้ยงหมู่ที่ 6 ตำบลน้ำเกลี้ยงอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดโดยมีนายนิตยศสิริอายุ 77 ปีเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้พิการไม่ได้ประกอบอาชีพรายได้ครอบครัว 1,800 บาทต่อเดือนจากเงินผู้สูงอายุผู้พิการและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มูลค่าความเสียหายประมาณ 250,000 บาทราษฎรที่อยู่อาศัยได้รับความเดือดร้อน 7 คน เบื้องต้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบราชการไปแล้ว การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสนี้ครับหน่วยงานราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนภาคเอกชนอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ